สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ใน Grammar หลักไวยากรณ์พร้อมแบบฝึกหัดเข้าใจง่ายๆมากนะครับ เป็นเรื่องของสรรพนาม I me he him she her they them it it นะครับ ใน episode ที่ 3 นะครับ เหมาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมและก็มัธยม สวัสดีครับ อันนี้เราก็เข้าสู่เกี่ยวกับเรื่องสรรพนามกันเลยนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่า I me นะครับ ถ้าเกิดคุณครูนำมาขยายนะครับนำมาขยายนะครับ เราก็จะพบว่ามันเป็นเช่นนี้นะครับ นี่นะครับ I ก็ใช้กับ me นะครับ he ก็ใช้กับ him ก็คือ I เนี่ยเป็นประธาน me เป็นกรรม he ก็เป็นประธาน him ก็เป็นกรรม she กับ her ประธานแล้วก็กรรมนะครับ ส่วน they them they ก็เป็นประธาน them ก็เป็นกรรม it กับ it เป็นทั้งประธานแล้วก็กรรมนะครับ Pronoun หมายถึงอะไร สรรพนามหมายถึงอะไร สรรพนามก็หมายถึงคำที่ใช้แทน instead of แปลว่าแทนนะครับ instead of แปลว่าแทนนะครับ เป็นภาษาง่ายๆ คือแปลว่าแทน แทนคำนาม อย่างเช่นคำนาม Peter Peter นี่ก็เป็นชื่อคนนะครับ เป็นคำนามนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ he แทนคำนามนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ นักเรียน เดี๋ยวนักเรียนจะดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างอีกหลาย ๆ ข้อ นักเรียนก็จะเกิดความเข้าใจสุดยอดนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ในตัวอย่างอันนี้เลยนะครับ ตัวอย่างแบบง่าย ๆนะครับ ทีนี้นักเรียนดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือ he I me he him she her they them it it we us อันนี้แถมเข้ามาหน่อยนะครับ ทีนี้ I like Peter นะครับ I like Peter Peter likes ก็ต้องเป็นอะไรครับ likes me ว้านะครับว้าเลยนะครับ ก็คือตอบได้นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ Peter likes me นะครับ ข้อ 2 you like Peter นะครับ Peter likes ก็เป็นอะไรครับ you you ก็ต้องเป็น you นะครับ you นะครับ อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ เป็น you นะครับ Peter like you you like Peter Peter like you นะครับ เป็น it ก็ไม่ได้ครับ เพราะ it มันเป็นสัตว์นะครับ <laughs> โอเคต่อมานะครับ ทีนี้ we like Peter นะครับ we like Peter Peter likes we us Peter like us นะครับ ง่ายไหมครับ It's baby นะครับ ต่อมานะครับ They like Peter. Peter likes them นะครับ ก็ต้องใช้ them นะครับ Peter likes them อันนี้นะครับ อันนี้ทั้งหมดไอ้ก้อนนี้นะครับ เราเรียกว่าอะไรครับ เราเรียกว่าสรรพนามเหมือนกัน แต่เราเรียก objective สรรพนามนะครับ คุณครูเขียนไว้อันนี้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปจำมันนะครับ Pronoun เขียน P R O N ย่อๆ แล้วก็ใส่จุดนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นกรรม ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกรรมนะครับ ส่วน I U V they เนี่ยทำหน้าที่เป็นคล้ายๆเป็นประธานหรือเป็น subject นะครับ อันนี้ก็แต่ว่าไม่ต้องจำว่ามันเป็น objective หรือว่าเป็น subjective แต่จำว่า I like Peter Peter likes me นะครับ นักเรียนจำแค่ประโยคเดียว นักเรียนก็จะเก็ตแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เราก็มาดูในตัวอย่างต่อไปนะครับ อีก 3 ตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็จะทำแบบฝึกหัดที่มันยากกว่านี้อีกนิดหนึ่งมันก็จะโอเคนะครับ ทีนี้ในตัวอย่างนี้นะครับ He likes Peter. Peter likes he ก็ต้องเป็น him เจอแล้ว oh yeah นะครับ Peter likes him นะครับ ใช้เป็นในรูปของกรรมนะครับ Peter likes him ต่อมานะครับ She likes Peter. Peter likes ตะแวว she ถ้าเป็น subject her ก็เป็น object นะครับ ก็ดังนั้นก็ต้องเป็น Peter likes her นะครับ likes her นะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อมาข้อนี้พิสดารนิดหนึ่งนะครับ It likes Peter. It ในที่นี้อาจจะหมายถึงหมาก็ได้ครับ แมวก็ได้ครับ ควายก็ได้นะครับ หรือว่าเสือก็ได้นะครับ It likes Peter. Peter likes คำนี้เป็นอะไรเอ่ย It ก็ต้องเป็น it นะครับ อันนี้ใช้เหมือนกันนะครับ ทั้งในฐานะที่เป็นประธาน ในฐานะที่เป็นกรรม ในฐานะที่เป็น subject ในฐานะที่เป็น object นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างต่อไปกันได้เลย โย เราก็เข้าสู่ช่วงการทำแบบฝึกหัดนะครับ เราทำแบบฝึกหัดก็คือเริ่มต้นเลยนะครับ complete the sentence นะครับทำประโยคให้สมบูรณ์ with a pronoun นะครับ with a pronoun in brackets นะครับทำประโยคให้สมบูรณ์เติม s เข้าไปก็ได้นะครับ ก็คือทำประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์นะครับ ด้วยคำ pronoun ที่กำหนดให้นะครับคำ pronoun ในที่นี้ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตขยายนิดหนึ่งเพื่อความแจ่มจรัสรัศมีโชติช่วงชัชวาลนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ ในข้อ1 like นะครับ likes นะครับ ตัวนี้ foot อันนี้คือเราจะใช้คำไหนแทนจอห์นนะครับ คือใช้สรรพนามตัวไหน จอห์นเป็นอะไรครับ เป็น she หรือ her หรือว่า he หรือ him อันนี้เป็นชื่อผู้ชาย ทีนี้เราเป็น subject นะครับ หรือเป็นประธาน มันก็ต้องเป็น he นะครับ เป็น he นะครับ จะยกเว้นก็ต่อเมื่อเขาเป็นตุ๊ดนะครับ ใช้ she นะครับ อันนี้ครูพูดเล่นนะครับ <laughs> โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ เราใช้ตัวนี้ไปแล้วเช่งตัดออกนะครับ แต่ว่ามันอาจจะซ้ำกันก็ได้นะครับ Is reading for her test นะครับ her test นะครับ ใช้ her Mary Mary เป็นประธานนะครับ Mary เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นสุภาพสตรีสาวสวยนะครับ Mary ดังนั้นก็ต้องเป็น she นะครับ ที่เป็นประธาน ถ้าเป็น her ก็จะใช้เป็นกรรมนะครับ เป็นกรรม อันนี้ก็ her เนี่ยใช้เป็นกรรมก็ได้ หรือแสดงความเป็นเจ้าของก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดต่อไปในภายหลังนะครับ อันนี้เราสรุปว่าเราใช้ she นะครับ ในฐานะที่เป็นประธานของประโยค She is reading for her test นะครับ เธอกำลังอ่านหนังสือ เตรียม test เตรียมแบบทดสอบนะครับกำลังหน้ามืดตามัวนะครับ กับการอ่านเพื่อเตรียมตรวจสอบนะครับ ในต่อมาข้อที่ 3 Have you seen คุณเจอไหม my cousins นะครับ อันนี้นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่า อันนี้มีตัว s อยู่ข้างหลังนะครับ cousin นี่คือหลายคน you เห็นญาติญาติของฉันไหมญาติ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 นี่มันจะหมายถึงพวกเขานะครับ พวกเขาก็ต้อง I me ฉัน he him เธอ เขานะครับ she her ก็เป็นหล่อนหรือเธอ they นี่ก็คือพวกเขานะครับ it ก็มัน we ก็เรานะครับ ดังนั้นเราใช้ they them ทีนี้ใช้ they หรือใช้ them เราก็ดูอันนี้มันน่าจะเป็นกรรมนะครับ ดังนั้นมันจะต้องใช้ them เข้ามาใส่แทน Have you seen they ไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้นะครับ มีแต่ว่า Have you seen them นะครับ เท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็น 3 ข้อ เดี๋ยวเราลองมาดูต่อมานะครับ ในข้อ 4 กับข้อ 5 เราก็มาถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะครับ เราสรุปอีกทีนะครับว่า pronoun นั้นเราใช้เป็นประธานก็ได้เป็นกรรมก็ได้ แต่ใช้ตัวสะกดนะครับ คนละตัวกันนะครับ ทีนี้ในบทเรียนเนี้ยเราเรียนแค่เนี้ยนะครับ เดี๋ยวบทเรียนต่อๆไปเราก็จะเพิ่มรายละเอียดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะเก่งเก่งเก่งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อนะครับในข้อ 4 นะครับ จุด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  are playing soccer ก็คือมี I and David I and David มันจะควรจะแทนด้วยอะไร แทนด้วยฉันนะครับ หรือแทนด้วยเขา หรือแทนด้วยหล่อนหรือเธอนะครับ มันไม่ควรใช้หล่อนหรือเธอแน่นอน เพราะว่า I and David มันไม่ใช่ตูดนะครับ มันไม่ใช่ตูดนะครับ they กับ them พวกเขาก็ไม่ใช่ พวกเขานี่หมายถึงว่า ก็คือเป็นบุคคลที่เราเรียกว่าเป็นบุคคลที่ 3 นะครับ I กับ I ตัวเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ 1 ดังนั้น I and David เนี่ยมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเราไม่ใช่สุนัข <laughs> เราไม่ใช่นก เราไม่ใช่แมวนะครับ เราก็ต้องใช้ we กับ us ทีนี้จะใช้ we หรือ us เราก็ดูอันนี้มันเป็นในรูปของประธานของประโยคนะครับ เราก็ต้องใช้ we นะครับ ตัวนี้เราก็เติมไปเลยชึง we นะครับ We are playing soccer นะครับ We are playing soccer we ในที่นี้หมายถึง I and David นะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 5 She told นะครับ จุดจุดจุด a story She told ก็คือเธอเล่าเรื่องนะครับ เธอเล่านิยาย Pete and me ก็คือให้พีทกับฉันเนี่ยฟัง ให้พีทกับฉันเนี่ยฟัง ทีนี้เธอเล่าให้เราฟัง เราเนี่ยก็เป็นกรรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้มี I me ก็ไม่ใช่ he him ก็ไม่ใช่ she her ก็ไม่ใช่ they them ซึ่งแปลว่าพวกเขาก็ไม่ใช่ it ก็ไม่น่าใช่นะครับ ดังนั้นเราเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ โดย sense ของเราเนี่ยมันจะต้องใช้ we กับ us นะครับ แต่ที่นี้จะใช้ we หรือ us ก็ดู อันนี้เป็นกรรมมันก็ต้องใช้ us นะครับ She told us a story Us ในที่นี้หมายถึง Pete and me นะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ เรียนภาษาอังกฤษอย่างมีความสุขนะครับ หากมีอะไรนักเรียนก็ทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe ติดตามเพื่อจะได้วิดีโอสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆจ้า It's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.